ก็ เราทำการแก้ไขนะครับผมแก้ไขเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ทดลองทดลองเครื่องลองเครื่องดูนะครับผมว่า ปัญหาจะเกิดซ้ำไหม ครับผม ก็เมื่อกี้ก็ได้ทำการทดลองก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็ผลออกมาก็คือปัญหาไม่พบแล้วครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ สมบัติชุ่มกระแสนะครับบิ๊กจ๊อดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สี่ ปี หกห้า ก็ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่ามีพนักงานเอ่อช่างนะครับ สี่ห้า ท่านนะครับ ไม่ได้กลับบ้าน เราก็ทำงานกันอยู่ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็มีเคสนะครับเมื่อวานนะครับ ที่ว่าลูกค้านะครับเอ่อซื้อเครื่องเราไปแล้วนะครับ ใช้งาน เอ่ออยู่ในประกันนะครับ อยู่ในประกัน ก็ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็อยู่อำเภอท่าบ่อนะครับ ก็ท่านได้โทรเข้ามาว่ามันมีน้ำมันเอ่อน้ำมันมันซึมออกมาจาก เอ่อตรงช่วงมูเล่มูเล่ใหญ่นะครับ ก็จังหวะพอดีนะครับ ช่างเนี่ยนะครับ ทางทางเอ่อช่างที่โรงงานที่เรา ซื้อมานะครับ ซื้อเครื่องมานะครับ เขาก็บริการเอ่อสุดสุดสุดจริงๆ อันนี้พูดตรงๆนะครับ เราโทรไปแจ้งเขา คือถ้าไกลมากเนี่ยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าไกลมากเนี่ยนะครับ อย่างอย่างเคยมีเคสที่หาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใช้งาน หนักหนักอันหนักจริงนะครับ ก็ รู้สึกว่าเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะแล้วทีนี้เนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรืออะไรต่างๆอะนะ ก็อยู่รู้สึกว่าซื้อเราไปประมาณสักเจ็ดแปดเดือนได้มั้ง แล้วก็
ห้าหกเดือนนี่แหละ
เออประมาณเนี้ยครับผมจำไม่ได้นะครับ
ประมาณ
ก็ส่งเข้ามาเคลมฟรีนะครับ เคลมเอ่อเขาก็ทำส่งส่งเครื่องกลับมาหาเราเลยนะครับ เราก็ซ่อมให้ใหม่เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้อง คือน้ำมันเครื่องเนี่ยออกมาเป็นแตงเมเลยนะครับ แต่แต่มันก็อยู่ในประกันนะครับ เราก็ไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับที่เอ่อท่าบ่อหนองคายนะครับ พี่กิติพันธ์เนี่ยนะครับ ได้สั่งชุดเอ่อ เขาเรียกชุดปั๊มไปด้วยนะครับ และใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ น้ำมันซึมอยู่ตรง มูเล่ใหญ่ พี่เขาแจ้งมาจังหวะเราก็เออพอดีก็เลยโทรไปถาม โรงงานที่เราซื้อนะครับ ว่า เนี่ยน้ำมันเป็นยังไงไง แกก็เลยบอกมาว่าโอเค เดี๋ยวผมส่งคุณขึ้นไปดูที่จังหวัดหนองคาย เพราะว่า เอ่อทาง ช่างอยู่ใกล้ๆแถวนั้นพอดีเลยเดี๋ยว
อยู่ท่าบ่อ
อ่าเขาก็เลยเอ่อขับรถไปที่ท่าบ่อเพื่อไป service ซ่อมที่หน้างานเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปของพี่กิติพันธ์เอ่อกิติพันธ์กับช่างนะครับถ่ายกันมาให้เราเห็นนะครับเพราะว่าช่างเขาไปคนเดียวนะ ถ่ายทำแบบบ้านๆนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับอย่างเครื่องยนต์ดีเซลสูบนอก นี่นะครับ เราซื้อของเนี่ยนะครับกับโรงงานที่หนึ่งไว้ใจได้อะไรมีแน่นอนอะไรอะไรเนี่ยนะครับมีแน่นอนประกันจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์นะครับใครซื้อปั๊มเอ่อชุดมอเตอร์ไปเนี่ย พวกสามสิบแรงสามสายห้าสิบแรงสามสายสิบห้าแรงสามสายอย่างเงี้ยนะครับ บริษัทเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับที่เราซื้อเนี่ย พันธมิตรเราทั้งนั้น เคลมจริง นะครับซ่อมจริง อยู่ในประกันฟรีด้วย ดีไม่ดีนอกประกันแถมให้ เพราะว่าอะไหล่บางตัวถ้าท่านซ่อมเองเราส่งให้ฟรีเลย นะครับ หลุดประกันไปแล้วเราก็ส่งส่งให้นะครับถ้าถ้าเราไม่ เอ่อเรามีนะครับแต่ส่วนใหญ่มีมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประกอบอาหารอะไรบีบอ้งบีบอ้อยเนี่ยนะครับเรามีอะไหล่ครบหมดอยู่แล้วที่เราทำประจำเนี่ยนะครับ อืมส่วนไม่เคยไม่มีอ่ะเอาพูดตรงๆเลยนะ เปิดบริษัทมาสิบห้าปี นะครับ ไม่เคย ไม่เคยไม่มี นะครับ บิ๊กจ๊อดนะครับ เอ่อ ผมก็บอกเลยว่า พันธมิตรที่เราซื้อเนี่ยเราไม่ได้ซื้อของซีซัว โอเคปั๊มน้ำเราผลิตเองนะครับแต่ไอ้เครื่องยนต์เครื่องอะไรเนี่ย เราไม่ได้ผลิตนะครับ เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยผมหาซื้อโรงงานที่แม่งมันมีตัวตน สองคุณต้องประกันจริง นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเสียหายหนักเรารับผิดชอบก็ไม่ไหว โรงงานที่เราซื้อมาคุณต้องรับผิดชอบ นะครับถ้ามันอยู่ในประกันนอกเหนือประกันเขายังเคลมให้นะเป็นบางท่านนะผมก็พูดตรงๆนะแทบอะไรก็แทบจะไม่ได้คืออะไรเราไม่ได้แพงอ่ะ นะครับ อย่างซีลเชือกเนี่ยห้าเส้นสี่เส้นใช่ไหมสี่หรือห้าเส้นห้าเส้นตัวหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท
ห้าเส้น
ห้าเส้นเลยนะครับ ซีลเชือกนะสองร้อยห้าสิบบาท คนที่ใช้ไปนานๆแล้วซีลเชือกสึกหรออะไรก็มาสั่งเราสองร้อยห้าสิบบาทห้าเส้นก็ครบทั้งตัว นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เชื่อมั่นนะครับว่า สินค้าของเราเนี่ยซื้อกับเราเนี่ยนะครับบิ๊กจ๊อดเนี่ยนะครับ รับผิดชอบจริงนะครับไม่ไม่เคยทิ้งลูกค้าขอให้โทรมาบอก ขอให้ ว่าเป็นยังไงนะครับเราบริการให้เต็มที่นะครับ โอเคก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่อุดหนุนนะครับพรุ่งนี้ก็วันปีใหม่ไทยวันที่สิบสามนะครับขอให้เกษตรกรทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทำคุณภาพเกรดของมาให้เป็นเกรดส่งออกนะครับยุคใหม่เนี่ยจะทำแบบบ้านๆไม่ได้แล้ว นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง นะครับว่า ผลผลิตมันออกมาเยอะ แต่กลุ่มที่ส่งออกได้เกรด เอ เขาไม่เดือดร้อน นะครับ เราต้องดูแลผลผลิตให้ดีและคุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องราคา นะครับ จัดการเรื่องผลผลิตดูแลให้ดีนะครับขอให้เป็นเกรดส่งออกให้หมดเราได้มาตรฐานนะครับ เราจะได้มาตรฐาน คุณก็ไม่ต้องไปแคร์ถึงเรื่อง เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอะราคาตกตกนะครับ ผู้ทานเกษตรราคาตกนะครับ โอเคก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ